ที่อื่นเพราะว่ามันอันตรายเหมือนกัน บางทีเราเอาซิมออกแต่มันมีข้อมูลฝังอยู่ไงยิ่งเมื่อก่อนยังไม่รู้เรื่องเลย อันนี้มาถึงตรงไหนวะ เออตรงที่บอกว่า เออมันมีวิธีเดียวที่จะให้รู้จักธรรมะให้ถูกต้องนะ เห็นโทษภัยของการยึดมั่นถือมั่น จิตจนจิตมันคลายเราก็ปล่อยวางลงเข้าสู่สภาวะความว่างได้ ตอนนี้ความว่างเนี่ยมันมันมันไม่ได้หมายถึงนิพพานอย่างเดียวนะ คือนิพพานมันก็มีหลายระดับหลายชั้นอะไรอย่างเงี้ย คือพูดง่ายๆมันว่างจากตัวตนอะ ความพอใจในนิพพานอะ มันเป็นเรื่องยากมันยาก ในศาสนาอื่นลัทธิอื่นเขาก็ไม่ได้สอนตรงนี้ ในลัทธิอื่นน่ะสอนแต่ให้ยึดมั่นถือมั่นอย่างเช่น ยึดมั่นในมองไปศาสนาอื่นนะเขาจะให้ยึดมั่นถือมั่นความมุ่งหมายของศาสนาเขาอะมันเป็นตัวตนหมดเลย เออมันมีพุทธศาสนาเท่านั้นนะที่สอน ไม่ยึดมั่นถือมั่นสอนเรื่องอนัตตา ความว่างเปล่าความไม่มีตัวตน ในศาสนาอื่นไม่มี ไม่มีคำว่าอนัตตา ไปถามดูว่าอนัตตาแปลว่าอะไรเขาจะรู้จักเปล่าก็ไม่รู้ อนัตตามีแต่พุทธศาสนาเท่านั้นแหละเออ ความความไม่มีตัวตนว่างว่างจากตัวตน เออพุทธศาสนากำหนดไว้ว่าอันนี้เป็นกิเลสอันนี้เป็นความหลงให้ละตัวตนจึงมีคำว่าอนัตตาขึ้นมาไง ในศาสนาอื่นไม่มี ฉะนั้นอนัตตาเนี่ยมันว่างจากสิ่งทั้งปวงที่ปราศจากตัวตนอ่ะ เออก็เลยบอกว่า ในพุทธศาสนาบอกธรรมทั้งปวงมันเป็นอนัตตานะทั้งหมดอ่ะ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น มันไม่มีมันมันอนัตตาคือความว่างเปล่า บังคับบัญชาไม่ได้ เพราะนั้นมันไปยึดมันไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมันไม่ได้เพราะทุกอย่างมันเป็นอนัตตาหมด แม้กระทั่งในการปฏิบัติธรรมเนี่ยจะเห็นชัด เห็นความเป็นอนัตตา บังคับบัญชาอะไรไม่ได้ มัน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 เป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ฉะนั้นอะไรอะไรที่บอกว่าอะไรที่เราควบคุมไม่ได้เป็นไง ปล่อยวาง สุดท้ายแล้วมันมันเป็นตรงนั้น ควบคุมไม่ได้อะไรไม่ได้เลยกำหนดอะไรก็ไม่ได้มันเป็นอนัตตาเนี่ยเราเราจะยิ่งไปควบคุมอะไรมันก็ไม่ได้ สุดท้ายก็คือปล่อยวาง คลายความยึดมั่นตรงนั้นเลย ในพุทธศาสนามันมีแค่ตรงนี้เองอะ ที่ไปดูอ่านตำรงตำรานู้นนู่นนี่อะไรเยอะแยะไปหมดอะ เออแล้วจริงๆเนี่ยเวลาปฏิบัติอะ ย่อมาเหลืออยู่แค่เนี้ยเหลือแค่คลายความยึดมั่นนั่นเอง มันก็ไม่ชีตอนนี้ยิ่งเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะให้ไปอ่านหนังสือก็อาจจะอ่านนะนะเพราะยังไม่ค่อยเข้าใจ แต่ตอนนี้ให้ไปอ่านนะ <laughs> ไม่อ่านเลย วนไปวนมามันก็อยู่ในตรงนี้นั่นแหละนะอันนี้เราเราก็มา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 อ่านของคำของหลวงพ่อพุทธทาสซึ่งอ่านแล้วเข้าใจมากกว่ามันเป็นภาษาบ้านๆอ่านแล้วเข้าใจแล้วเราก็มา เอาเอามาเอามาแบ่งปันกันแต่ขอพูดเป็นภาษาบ้านๆนี่แหละภาษาง่ายๆมันจะเข้าใจกว่า อันนี้ความว่างมันเป็นยังไงความว่างเนี่ยความรู้สึกที่ว่า มันเป็นมันเป็นว่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่าไม่รู้สึกว่ามีเรา มันไม่มีความกังวลอะไร ที่เป็นเรา ถ้ายังกังวลอยู่มันยังมีเราอยู่นะ รู้สึกว่าไม่มีอะไรเป็นของเรา แต่มันต้องมีความชัดเจนด้วยนะ ชัดเจนเด็ดขาดเกลี้ยงเกลาลงไปว่ามันไม่มีอะไรเป็นของเรา แต่ถ้ามันยังมีความกังวลสงสัยอยู่ มันยังไม่ว่างจริง มันยังเป็นเราอยู่ นะ อันนี้ความว่างที่ที่ที่ของจริงก็คือว่าไม่มีทั้งขณะนี้ไม่มีทั้งที่ จะกังวลข้างหน้าข้างหลังอะไรไม่มี ไม่มีความกังวลอะไรทั้งนั้นไม่มีขณะนี้ไม่มีขณะหน้า เอออะไรเนี่ยไม่มี จึงเป็นจิตที่ อ่า เกิดเข้าถึงความว่าง มองเห็นสิ่งทั้งปวงชัดเจนว่าเป็นธรรมชาติหมดเลย ธรรมชาติหมดเลยไม่บังคับบัญชาอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ถ้าเราเราเห็นถึงตรงเนี้ยเรา เรา รู้จักความว่างแล้ว ตราบใดที่เห็นอวิชชา อันนั้นรู้จักวิชาแล้วก็คือเห็นความว่างแล้ว นี่แหละมันมันเป็นจิตอันเดียวน่ะจิตจิตจิตกับความว่างอ่ะ จิตที่มันว่างอ่ะแล้วจิตที่มันมีความว่างเนี่ย มันเป็นตัวเดียวกันนะ คือความว่างน่ะมันเป็นสิ่งเดียวกับจิตถ้าจิตมันไม่เป็นอันเดียวกับความว่างเนี่ยนะมันจะไม่รู้เรื่องความว่าง จิตที่มันเป็น จิตที่มันว่าง จิต ความว่างกับจิตเป็นตัวเดียวกัน เป็นตัวเดียวกันมันก็จะ พอมันรู้ว่าว่างน่ะมันก็จะเป็นจิตที่ว่างไง แต่ถ้าจิตมันไม่รู้ว่าว่างแสดงว่าจิตนั้นมันยังไม่ว่าง เพราะจิตอ่ะมันเป็นว่างอยู่แล้วตามธรรมชาติจริงๆเนี่ยมันว่างอยู่แล้ว แต่เพราะมันมีความหลงเข้าไป มันจึงไม่ว่าง เอ่อพอมันมีความโง่ความหลงออกไปเนี่ยจิตมันก็จะไปว่างทันทีเลย อ่ะความโง่ความหลงมันออกไปแล้วจิตจิตมันจะว่างทันทีมันก็จึงเป็นอันเดียวกัน ฉะนั้นมันจึงรู้ตัวว่ามันเองอ่าฉะนั้นมันจึงรู้ตัวมันเองว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องไป ไปรู้อะไรอ่ะ รู้ว่าว่างก็ไม่มีอะไรมันว่างมันไม่มีอะไรมันไม่รู้แล้วไม่ มันก็ไม่อยากรู้ ยิ่งถามไม่ชี้ไม่ชี้ไม่ไม่ค่อยไม่อยากรู้เรื่องอะไรกับอะไรเลย ที่แบบ พอไปดูไปไป ไปดูในโซเชียลโลกโซเชียลเขาเนี่ย บางทีเราก็เห็นเลยมันเนี่ยอันนี้มันเกิดปัญหาเนี่ยมันก็เกิดจากอะไร ไปดูดิมันมันเต็มไปด้วยการยึดมั่นทั้งนั้น ยึดถือตัวตนทั้งนั้น ยิ่งตอนนี้ข่าวการเมืองมัน มันโอ้โหเป็นกระแสโซเชียลนะ เมื่อก่อนแม่ชีก็ชอบดูเสพข่าวการเมือง ก็ไม่รู้หรอกว่ามันมันเป็นเกิดจากการยึดตัวถือตัวตนอะ แต่จริงๆเรามาพิจารณาแล้วมันเป็นการยึดหมดเลย มันยึดหมด เลยแบบ ไอ้พรรคนู้นก็ไปโจมตีพรรคนี้มันก็เกิดจากการยึดหมดแหละ มีอำนาจก็ไม่อยากลงจากอำนาจมันก็เกิดจากตัวตนทั้งนั้นแหละ แต่เขามองไม่เห็นนะ แล้วแล้วพูดตรงๆนะความรู้สึกของแม่ชีนะ เอ่อยิ่งอายุมากยิ่งตัวตนเยอะ ถ้ามองไม่เห็น ความว่างเนี่ย อายุมากยิ่งฝังแน่น อัตตายิ่งเยอะ คนอายุน้อยๆอ่ะเขายังจะออกอ่า ความยึดมั่นมันจะมันจะออกง่ายกว่า เด็กน้อยเนี่ยอย่างเณรเนี่ย เณรถ้าบวชจริงๆแล้วก็ถ้าปฏิบัติธรรมจริงอ่ะ เข้าถึงนิพพานง่ายกว่าคนแก่ๆเพราะจิตเขายังไม่ไม่ได้เสพอะไรที่มันเยอะ ไม่ได้เสพไอ้เรื่องอ่าวิชาเรื่องความหลงอะไรมากมายเพราะว่า จิตเขาบริสุทธิ์มากกว่า เพราะนั้นยิ่งแก่ยิ่งอัตตายิ่งเยอะ แหละ คนแก่ จะไป เอาความว่างไปให้ไปให้เขาฟัง <laughs> ยาก นี่นี่บอกว่าความว่างสูงสุดของพุทธที่พระพุทธองค์สอนเนี่ย ความว่างเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งสูงสุดแล้วในพุทธศาสนาเนี่ยไม่มีอันอื่นเลย ทีนี้ คนจิตที่มันยังไม่ถึงความว่างเนี่ยมันก็อธิบายเรื่องความว่างไม่ได้ แม้ว่าจะถึงบางคนก็ยังพูดไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไง พระเจ้าบอกว่าธรรมที่ลึกซึ้งที่สุดก็คือ ความว่างที่เรียกว่าสุญญตา สุญญตา นอกนั้นน่ะมันเป็นธรรมะที่มันตื้นๆนะ ไม่ว่าจะเป็นไอ้ ธรรมต่างๆที่มันอยู่ในปริยัติอ่ะ มันเป็นเรื่องตื้น เนี่ยอันนี้อันนี้พระพุทธในในในอ่าพระไตรปิฎกหลวงพ่อบอกไว้ไม่ชีไม่ได้เอาออกมาพูดมันมันจะ มันจะเยินเยอะไปจริงๆธรรมอันอื่นเนี่ย มันเป็นเรื่องตื้นหมดแต่สุญญตาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ลึกที่สุดแล้ว เรื่องความว่างเรื่องนิพพานเรื่องอะไรเนี่ยสุญญตาเนี่ยมันเป็นเรื่องลึกที่สุดแต่ว่ามันเป็นประโยชน์ ที่ต่อชีวิตฆราวาสมากที่สุดด้วย ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องที่สำหรับยกเว้นฆราวาสไม่ต้องรู้ไม่ใช่เลย ยิ่งเป็นฆราวาสยิ่งต้องรู้เรื่องนี้ อืม เป็นคำที่พระเจ้าท่านบอกท่านตรัสเอาไว้ว่าสุญญตาเนี่ยคือเรื่องที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อฆราวาสโดยตรง เพราะฆราวาสอะไรอ่ะชีวิตฆราวาสมันเจอเรื่องกระทบใจเยอะ มีความทุกข์เยอะ มันก็ต้องหาเครื่องดับความทุกข์ คือความว่างจากตัวตนคือสุญญตา แต่มันจะไม่เข้าถึงแก่นมันจะอยู่ในวงขอบของสุญญตาก็ได้ อย่างน้อยเขาก็เอาตัวรอดได้อย่างน้อยเขาวางใจได้เขาปล่อยวางได้ ฉะนั้นน่ะฆราวาสต้องหาสุญญตาให้พบถ้าไม่อยู่ตรงกลางก็อยู่ในขอบวงก็ยังดีนะเพราะว่าเนี่ย คือรู้เรื่องความว่างตามสมควรที่จะรู้ จึงจะเป็นประโยชน์สุขได้อันนี้เป็นเรื่องในสมัยพุทธกาลน่ะมีเศรษฐีคหบดีท่านหนึ่งอ่ะ ก็ก็ไปให้พระพุทธเจ้ามา มาเทศมาตรัสมาโปรดสัตว์เรื่อง เรื่องอะไรก็ได้ พระเจ้าบอกจะเทศเรื่องสุญญตา ข้าบดีคนนี้บอกว่าไม่เอามันยากไป นี่ขนาดสมัยพุทธกาลนะ เขาบอกมันยากไป มันลึกซึ้งไป เอาเรื่องสำหรับแค่เป็น เอาแค่เป็นโสดาบันได้ไหม อ่ะ พระเจ้าท่านก็ไม่ปฏิเสธ ท่านก็เทศเรื่องความเป็นโสดาบัน ก็เข้าถึงพุทธัง พุทธธรรมสังฆะ ต้องเข้าถึงตรงนี้ มีอริยกันตสินตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายก็แบบ ให้ทำใจไม่ยึดมั่นถือมั่น ข้าบดีท่านก็ไม่รู้หรอก เพราะพระเจ้าเรียกคำว่าสุญญตาไง แต่วิธีการตรงเนี้ยมันเข้าถึงคำว่าสุญญตาแหละ ก็คือคลายความยึดมั่นถือมั่นก็คือสุดท้ายมันก็จะเข้าถึงคำว่าสุญญตา เออ งั้นพระพุทธเจ้าเป็นไงแบบท่านแบบมีพระองค์แบบมีวิธีที่ อ่ะไม่ไม่พูดสุญญตาก็ไม่พูด แต่มันมีวิธีการที่จะเข้าสุญญตาโดยที่ข้าบดีเนี่ยเขาไม่รู้ อืมสุดท้ายข้าบดีคนนี้เขาก็เข้าถึง อ่าความเป็นโสดาบัน ซึ่งอยู่ใน พบในความว่างในในระดับของโสดาบันนั่นแหละ ฉะนั้นฆราวาสนะต้องหาสุญญตาให้พบ เพราะว่ามันมันมันมีมันมีผลต่อความเป็นอยู่ ถ้าไม่อยู่ตรงกลางก็อยู่ในตรงขอบก็อย่างดีอะไรเงี้ย ฉะนั้นเนี่ยธรรมทั้งหลายที่มันอยู่เหนือวิสัยโลกอ่ะก็เนื่องมาด้วยอยู่ด้วยสุญญตาคือว่าง จากการยึดมั่นว่างจากกิเลสว่างจากความทุกข์ ฉะนั้นนิพพานนั่นแหละคือ เรื่องสำหรับ ฆราวาส อืมมันเป็นเรื่องที่เหมาะสำหรับฆราวาสเพราะฆราวาสมีความทุกข์เยอะกว่าเพศบรรพชิต เพศบรรพชิตเขาไม่ได้ไป อยู่กับทางโลกมันก็ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรกระทบใจ แต่ฆราวาสอ่ะควรต้องมี นะ บอกไม่ให้พูดเรื่องสุญญตามันสูง มีพุทธกาลนะเนี่ย จริงๆพระพุทธเจ้าก็ก็ไม่พูด แต่สุดท้ายหนทางที่ท่านท่านท่านสอนท่านเทศน์อ่ะมันเป็นหนทาง คือเข้าถึงสุญญตานั่นแหละ ธรรมะมันมีหลายแบบหลายความหมายหลายชั้นหลายระดับ ธรรมะที่เป็นความหมายนิพพานเนี่ยมันอยู่ที่จิตที่กำลังว่างนะ ว่างจากความรู้สึกตัวตนให้ดูจิตไว้เวลาทำงานอ่ะสมมติว่าเวลาทำงานอ่ะ ให้เราลองดูว่าเราทำงานบ้านอยู่เนี่ยเราบอกเออบ้านนี้มันไม่ใช่ของเราเราลองคิดดู เราก็ทำงานไปแต่บ้านนี้ไม่ใช่ของเรา แต่สำหรับแม่ชีอยู่ตรงนี้ทำสวนไปรู้แต่ว่าสวนนี้ไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่ของแม่ชีจริงๆแม่ชีเป็นผู้อาศัยเฉยๆมันดีนะ อาศัยเขาอยู่แบบ ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองอ่ะ หมดห่วงไปเลย แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันไม่ได้คิดแบบนี้นะ ไม่คิดว่าทำไมทำไมพ่อไม่ให้เราอะไรเงี้ย เออทั้งๆเราเป็นผู้ดูแลเราเป็นมาแล้วเราก็มีความรู้ในเรื่องเกษตรอะไรเงี้ย ตอนนี้ไม่คิดเลยไม่มีอะไรอะดีแล้ว อยู่แบบ ไม่มีอะไรเป็นของเราเลยอ่ะ มันโล่งจะตายมันมันหมดห่วง ไม่ต้องพะวงถึงอนาคตอะไรหรอก มันมั่นใจว่ามันไม่อดตายอ่ะ เดี๋ยวมันก็มีทางไปของมันอยู่ได้ มันมีในที่สุดของความทุกข์มันจะมีตัวที่มันแก้ไขอยู่ในตัวของมันตรงนั้นนั่นแหละมันมีความเชื่อมั่นตรงนี้นะ อันนี้มาพูดถึงสุญญตามันมีลำดับเป็นขั้นๆนะ อันนี้ไปขอให้โทรศัพท์มันยังใช้ได้อยู่นะ เอ่อ หนึ่งหนึ่งอ่าระดับขั้นๆต้นๆอ่ะอันนี้มาจาก หนังสือของพ่อพุทธทาส อันแรกสุญญตาระดับอรัญญสัญญาอรัญแปลว่าป่า มันสำคัญว่าไอ้ความว่างเนี่ยมันเป็นป่า เอออันนี้ขั้นต้นเองนะเป็นป่า มีความสงบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสุญญตาหลวงพ่อแบบเป็นสำหรับเด็กเล่น ขั้นต้น อันนี้ที่สองก็คือปฐวีสัญญา มีความมั่นหมายว่า ความว่างเนี่ยมันเป็นดิน สักแต่ว่าเป็นดินเป็นธาตุดินอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อกำจัด ความกำหนัดในกามารมณ์เป็นเป็นสุญญตาที่สูงกว่าเด็ก เป็นสำหรับคนหนุ่มสาว ก็ได้อะไรเงี้ย อัน ก็เหมือนว่าสุญญตามันมีหลายขั้นไงให้เราฝึกหัดไปอะไรเงี้ยให้คิดว่ามันเป็นป่ามั่งเป็นดินมั่ง นี่อันที่สามเนี่ยมันเป็นอากาสานัญจายตนะเลยอันนี้เป็นเป็นฌานห้า ความรู้สึกว่ามันอากาศไม่มีสิ้นสุดอันนี้แม่ชีเข้าใจได้เพราะว่าแม่ชีสัม มันมีมาตั้งแต่ แต่มันไม่ใช่สุญญตาจริงๆนะมันเป็นความโล่งว่างไม่มีอะไร อันนี้มันอยู่ในฌานห้า ซึ่งซึ่งซึ่งของแม่ชีเนี่ย ฝึกปฏิบัติมา ก็อยู่เป็นอากาสานัญจายตนะและตรงนี้มันเป็นส่วนที่แม่ชีอ่ะ ก่อนที่จะปฏิบัติอ่ะก่อนที่จะรู้จัก วิปัสสนาเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วเป็นในตัวแสดงว่าเราเคยฝึกหัดมานะแต่อดีตชาติไง ไปจ้องไอ้ช่องอากาศอ่ะมันจะเป็นโพรงเป็นอะไรเงี้ย ทุกวันนี้มันก็ยังมีอยู่เลย เวลาจะเคลิ้มเคลิ้มหลับไอ้ช่องไอ้ช่องนี้มาอีกแหละเราไม่ได้ไปทำมันนะมามันเองมันมันเป็นอาจจะเป็นพวกสัญญาอะไรเงี้ย เราก็สักแต่ว่ามันมันเห็น มันก็หายไปเอง ไม่ไปสนใจมันหรอกอืม แล้วก็ แล้วก็ไอ้ไอ้ว่างอีกอันนึงก็คือวิญญาณัญจายตนะอันนี้ก็เป็นฌานหก ทำในใจว่าไม่มีอะไรนอกจากมีแต่วิญญาณไม่มีสิ้นสุด อันนี้มันอยู่ในฌานหกมันมันว่าง มันเป็นมันเป็นระดับความว่างไงแต่ยังแต่มันยังว่างไม่สุดนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งฌานเจ็ดก็อากินจัญญายตนะไอ้ตัวนี้ว่างแบบไม่มีอะไรเลย กำหนดว่า ไม่มีอะไรเลย เออแต่มันก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรเลยแต่มันก็ยังรู้มันยังไม่ว่างจริงเพราะมันยังรู้สึกว่าไม่มีอะไรเลย เออ มันยังรู้สึกว่าไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันไม่ว่างจริง ไม่ว่างจริงเพราะยังรู้สึก ทีนี้อันนี้มาถึงไอ้เนวสัญญาว่างอีกอันหนึ่งว่างอีกอีกสูงขึ้นมาอีกแล้วเนวสัญญาก็คือฌานแปด มันก็มันเป็นลักษณะแบบ รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างอ่ะก็ลักษณะจะเป็นคนก็ไม่ใช่คนตายก็ไม่ใช่อะไรเงี้ย มีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ มันอาการอ่าอาการของเรามันจะรู้สึกสลึมสลือ บางทีก็ไม่รู้ตัวบางทีก็รู้ตัว อืมลักษณะเป็นแบบนั้นอันนี้ก็แบบ ไอ้อันเนี้ยเนวสัญญาเนี่ยนะมันเป็นของความว่างของฤาษีชีไพรก็คือมันมีแต่ตั้งแต่ก่อนพุทธกาลแล้ว ก่อนที่พระเจ้าจะค้นพบของว่างอีกอันหนึ่ง คือว่างสูงสุดอันเนี้ยว่างเนวสัญญาเนี่ยแหละ ที่ที่ที่ศาสนาอื่นเขาเข้าใจว่าอันเนี้ยมันคือนิพพาน คือคือแบบมันไม่รู้ตัวมันเป็นว่างว่างแบบเนี้ยเออเนี่ยนิพพานแหละเราเจอนิพพานแหละ ในศาสนาพราหมณ์นั่นแหละ อันนี้พอเจออ่าพระพุทธองค์ของเราเนี่ย ถ้ามาเจอว่างไอ้สุดเลย อันนี้พูดภาษาง่ายๆนะ อ่าปรม บรมสุญญตาบรมบรมสุญญตาแต่ว่าในนี้มันเขียนปรม แต่ภาษายาวๆก็แบบ ปรมานุตตรสุญญตาเอาไม่ทีเอาว่าเป็นบรมสุญญตาแล้วกันก็คือเป็นสุญญตาที่พุทธองค์ของเราทรงค้นพบ ต่อจากไอเนวสัญญาเนี่ยมันมีอีกอันนึง แต่ศาสนาพราหมณ์ที่พระพุทธเจ้าก็แบบในชั้นแปดพระพุทธเจ้าแบบ ช่ำชองอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก มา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 ตรัสรู้มาเจอไอ้สุญญตาอันเนี้ยมันโทรศัพท์เตือนอีกแล้วว่าร้อน ยอดเลย <laughs> สิ่งในอารมณ์ไหม ทีนี้ว่า อ่าเขาบอกว่าการไม่เข้าถึงนิพพานมันจะรู้นิพพานได้ยังไง มันเหมือนเราไป คนที่ไม่เคยไปเที่ยวยุโรปอ่ะมันก็บรรยายไม่ได้ ต้องคนที่เคยไปมาแล้วประมาณนั้นนะอุปมา เออแต่นี้ว่าทุกคนส่วนมากอ่ะจิต ในขณะที่คนฟังตรงเนี้ยก็มีจิตว่างอยู่นะทุกคนอ่ะที่ฟังอยู่เนี่ยมันมีจิตว่างอยู่ มันเป็นการชิมลางอยู่ ถ้าจิตไม่ว่างมันจะมันจะไม่ฟังจะฟังไม่รู้เรื่อง มันก็ต้องให้ขมันไอ้ขยัน มันดูจิตจิตมีราคะก็รู้ว่าราคะจิตว่างก็รู้ว่าว่างจิต หดหู่ก็รู้หดหู่เศร้าหมองก็รู้เศร้าหมองอันนี้ดูไปเรื่อยๆ ก็เป็นวิขำพนาวิมุตติมันเป็นวิมุตติ การหลุดพ้นอย่างนึงมันว่างอย่างหนึ่ง ก็ว่างมันมีหลายระดับ